เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะฝ้ายเคยรีวิวหนังสือ Harry Potter เวอร์ชันที่สวยที่สุดในโลก ตอนนั้นเขาเพิ่งออกมาแค่ 2 เล่มนะ และหลังจากรอคอยมานานกว่า 2 ปีในที่สุดเล่ม 3 เขาก็ออกมาแล้วค่ะทุกคน เปิดกล่องพัสดุมาคือกรี๊ดเลยนะ สวยมากสวยสมการรอคอยเลย อันนี้เป็นเล่ม 3 นะคะ Harry Potter and the Prisoner of Azkaban เวอร์ชันนี้นะคะ ถูกดีไซน์แล้วก็ illustrate โดย Minalima อย่างหน้าเนี้ยแฟน Harry Potter จะต้องรู้ดีว่ามันคือ The Knight Bus หรือว่ารถบัสอัศวิน เราดู detail สิคะทุกคนคืองานละเอียดมาก สีสวยกระดาษดีมากๆ ฝ้ายเริ่มอ่าน Harry Potter ครั้งแรกตอนที่ขึ้นม.1 นะคะ นี่ก็ผ่านมาแล้วประมาณเกือบ 25 ปีอยู่นะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายผูกพันกับ Harry Potter มาก ๆ เลยก็คือฝ้ายกับตัวละครอะเรารู้สึกว่าเราเติบโตมาพร้อม ๆ กัน คือตอนที่ฝ้ายเริ่มอ่านก็คืออายุพอๆกับแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่รอนน่ะแหละคือเหมือนกับเป็นเพื่อนโตด้วยกันมา มันเป็นความทรงจำวัยเด็กที่สวยงามมากๆอะค่ะ และ pop-up หน้านี้ก็คือแผนที่ตัวกวนค่ะทุกคน ความจริงฝ้ายแอบคาดหวังให้มันมีความซับซ้อนมากกว่านี้นะ แต่ว่ามันเป็น pop-up ที่อยู่ในหนังสือเนาะ คือแค่นี้ก็เจ๋งแล้วอะส่วนหน้านี้ก็คือ post office นะคะ แล้วก็ร้าน Zongo's ที่อยู่ที่ Hogsmeade คือความสีความ detail ความรายละเอียดของ pop-up คือแบบโอ้ยมันดีมาก มันสวยมาก คลิปนี้คือใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆ แล้วฉากเนี้ยตอนที่ฝ้ายอ่านครั้งแรกคือกลัวมากเลยนะ ขนาดว่าตอนนั้นที่อ่านเนี่ยมันไม่มีภาพประกอบนะ แต่ก็ยังหลอนเลยอะไหนใครจำได้มั่งว่าฉากเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น ส่วนอันนี้คือว้าวมาก มันคือเครื่องย้อนเวลาของเฮอร์ไมโอนี่ ในเรื่องอะมันคือ necklace หรือว่าสร้อยคอนะ ตอนที่อ่านก็คืออยากได้อีสร้อยนี้มากๆอะส่วนฉากนี้ก็คือตอนที่แฮร์รี่เสก Patronus Charm ออกมาไล่พวกผู้คุมวิญญาณนะคะ แล้ว Patronus ของเขาก็คือกวางตัวผู้ที่เป็นสัญลักษณ์ของพ่อเขาอะเราทุกคนดูสิ อันนี้คือสวยมาก เป็น pop-up กวางที่อลังการเวอร์วังสุด หนังสือเล่มนี้ฝ้าย pre-order มาจากศูนย์หนังสือจุฬานะคะ รอของอยู่ประมาณเดือนนึงนะคะ ในที่สุดก็ได้มาครอบครอง ตอนนี้ก็มี 3 เล่มอยู่ในคอลเลกชันแล้วนะคะ ทุกวันนี้ฝ้ายก็ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีเลยนะฝ้ายตั้งปณิธานกับตัวเองเอาไว้นะคะว่าเรายังจะต้องมีชีวิตรอดอยู่ในวันที่เล่ม 7 ออกวางขาย